เหมือนว่า Staria Elite Option จะน้อยเกินไป ล่าสุดก็ได้จัด Staria Elite Plus มาดูกันว่าเขาเพิ่มอะไรกันบ้าง เริ่มจากออปชันที่ทุกคน request กันมา อย่างประตูสไลด์ไฟฟ้า คราวนี้ก็จะมีการติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้ว จากเดิมนั้นจะมาเป็นแบบประตูอัตโนมือ ซึ่งหลายคนนั้นอาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นัก มาในเวลานี้ก็ได้ติดตั้งประตูไฟฟ้าแล้ว เรียกได้ว่าใครอยากได้ Staria รุ่นถูกสุด แต่ยังคงอยากได้ประตูไฟฟ้าอยู่ อันนี้คือทางออกที่ดีที่สุด ในเมื่อได้ประตูไฟฟ้าไปแล้ว ก็จะมีของแถมเพิ่มเติม อย่างกระจกหน้าต่าง ก็จะมีการทำช่องเล็กๆ ให้สามารถเปิดรับอากาศได้ แม้จะเปิดได้เพียงแค่ช่องเล็กๆ เท่านั้น แต่อย่างน้อยดีกว่าปิดทึบเลย จริงไหมล่ะ อีกออปชันหนึ่งที่ได้มาแบบส้มหล่น นั่นก็คือตัวม่านบังแดดก็จะมีการติดตั้งมาให้จากโรงงาน แถมให้ทั้งในเบาะแถว 2 และแถว 3 อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มความสบายอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ประตูสไลด์เท่านั้น ประตูหลังเองก็จะสามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้า พร้อมระบบ smart เพียงแค่ยืนใกล้ๆโดยที่ตัวนั้นยังพกกุญแจอยู่ ไฟเลี้ยวจะกระพริบ 5 ครั้ง และเปิดเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะมีข้อดีที่ว่าเราไม่ต้องออกท่าทางใดๆ ประตูก็จะเปิดให้เอง เพียงแต่ว่าอาจจะรำคาญหน่อย ถ้าเกิดเราไม่อยากจะเปิดประตู แล้วมีไฟเลี้ยวกระพริบ 5 ครั้งเมื่อไหร่ปุ๊บ ประตูก็จะเปิดเองตามระบบที่เขากำหนดไว้นะครับส่วนภายในจะมีการปรับกระจกมองหลังให้มาเป็นแบบตัดแสงออโต้ เพียงแค่เราขับรถและไปเจอรถคันไหนไม่รู้สาดไฟสูงแบบเต็ม steam หรือว่าติดตั้งไฟที่แสบตาสุดๆ กระจกตรงนี้ก็จะตัดแสงให้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ผิดกับแบบธรรมดาที่เราต้องโยกไปข้างหน้าและโยกไปข้างหลังเองนะครับ แน่นอนว่าไฟภายในห้องโดยสารจะเปลี่ยนมาเป็นแบบ LED และไม่ได้เปลี่ยนแค่หลอดนะ ตัวโคมเองก็จะมีการปรับดีไซน์ให้ดูหรูหราขึ้น ซึ่งประโยชน์ของมันนอกจากจะทำให้รถดูดีขึ้นแล้ว การทำงานก็เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แถมยังช่วย save แบตเตอรี่ของรถยนต์อีกต่างหาก ส่วนกระจกไฟฟ้าจะมีการอัปเกรดใหม่ให้สามารถขึ้นสุดลงสุดได้ทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารจากเดิมที่มีแค่ฝั่งคนขับเท่านั้น ซึ่งจะเป็นสวิตช์ที่สามารถทำให้กระจกลงได้เพียงแค่กดปุ่มครั้งเดียว โดยไม่ต้องกดแช่เหมือนกับรุ่น Elite เลย ส่วนมาตรวัดจะมีการอัปเกรดจอเป็น 10.25 นิ้ว สามารถปรับธีมได้ถึง 4 รูปแบบ และที่สำคัญตัวกราฟิกนั้นสวยแทบทุกอันเลย แต่ถึงกระนั้นมันมีเหตุผลหนึ่งที่ติดตั้งระบบนี้ นั่นก็คือ เพื่อแสดงระบบความปลอดภัย Hyundai Smart Sense หรือก็คือ ADAS ของทางฝั่ง Hyundai นั่นเอง ฟังก์ชันนั้นให้มาเยอะไม่แพ้กับ Staria ตัวสไตล์ขึ้นไปเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันทุกระดับ ระบบควบคุมรถที่อยู่ในเลนกลาง ตั้งแต่เสียงเตือน พวงมาลัยช่วย ไปจนถึงตัวรถช่วยบีบอัตโนมัติ ไฟสูงสามารถเปิดปิดอัตโนมัติ และสามารถเตือนเมื่อรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ ตลอดจนระบบเตือนมุมอับด้านข้าง และขณะถอยหลังที่สามารถเบรกอัตโนมัติให้มาครบเลย แน่นอนว่ากล้องรอบคันก็ต้องมาด้วยเช่นกัน เพราะว่าตัวรถนั้นค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าไม่มีกล้องมาช่วยก็ถือว่าดับสนิท ดังนั้นจึงมีการติดตั้งกล้องมาให้ถึง 4 มุมมอง แต่รุ่นเริ่มต้นอย่าง Elite นั้นก็ไม่ได้ใจร้ายนะครับ ให้เพียงแค่กล้องหลังเท่านั้น แต่ก็เอาเถอะ อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีนั่นแหละเนาะ นอกจากนี้ยังจัดระบบเตือนแรงดันลมยางมาให้อีก 1 ฟังก์ชัน แน่นอนว่าออปชันนี้จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาขับรถไปปุ๊บไฟเตือน เราก็ต้องเช็คว่ายางไหนมันมีปัญหา เรียกได้ว่าเป็นออปชันที่ช่วยให้เตือนก่อนที่รถนั้นจะงานเข้าแทน พอฟังไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าออปชันนั้นจะคล้ายคลึงกับ Staria ตัว Style S ซึ่งจะเป็นตัวท็อปของ Staria ในหน้าธรรมดา แต่อยากรู้ไหมล่ะว่ามีออปชันอะไรบ้างที่หายไป เรามาเช็คกัน เริ่มจากตัวล้อก่อนก็จะมีการลดขนาดจาก 18 เป็น 17 นิ้ว ซึ่งตัวลายนั้นก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยม 6 อัน ต้องยอมรับเลยว่าดีไซน์นั้นมันก็จะดู drop ลงไปตามราคารถที่จ่าย แต่อย่าลืมนะครับว่าล้อยิ่งเล็กยางมันก็ยิ่งนุ่ม จริงไหมล่ะ ส่วนตัวไฟท้ายเองจากเดิมก็จะมาเป็นแบบ Parametric Pixel LED ที่ดูอลังการงานสร้าง มารอบนี้ก็จะถูก drop ลงไปให้กลายเป็นไฟท้ายแบบธรรมดาแทน ต้องยอมรับว่าออปชันเนี้ยมันทำให้ตัวรถนั้นอลังการขึ้นจริง พอเอาออกไปปุ๊บกลายเป็นว่ารถนั้นดูธรรมดาไปเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ ไหนๆก็มาทำแบบนี้แล้ว มันก็สามารถเปลี่ยนได้ในภายหลัง แต่ไฟท้ายนั้นแพงหรือเปล่า อันนี้ก็มาคุยกันได้นะครับ ส่วนออปชันที่เพิ่งใส่มาเมื่อไม่กี่ปีก่อน อย่างคิ้วโครเมียมทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังก็จะถูกเอาออกไปเช่นกัน ซึ่งการตกแต่งภายนอกเรียกได้ว่าอะไรก็ตามที่เกินความจำเป็นอาจถูกเอาออกไปในรุ่น Elite นั่นเอง เช่นเดียวกับแดชบอร์ดจะมีการลดทอนรายละเอียดบางส่วน นั่นก็คือตัวลายตะเข็บนั่นเอง ซึ่งลายตะเข็บนั้นจะมีไว้เพื่อให้ตัวแดชบอร์ดนั้นดูหรูหราขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบแท้หรือแบบเทียมก็ตาม แต่เนื่องจาก Staria Elite เป็นรถใช้งาน ดังนั้นจุดนี้ไม่จำเป็นเลยต้องถอดออกไปตามระเบียบ ส่วนออปชันที่ผมคาดว่าไม่น่าจะตัดออกไปได้ อย่างระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แน่นอนแหละว่าออปชันแบบนี้ลดราคาล้านขึ้นไปยังไงก็ต้องมี แต่สำหรับ Staria แม้จะเกือบ 2 ล้าน แต่ระบบปรับอากาศยังคงเป็นแบบ manual อยู่ ซึ่ง Air Auto ไม่ใช่เพียงแค่ปรับอุณหภูมิอัตโนมัติเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้น ยังมีส่วนช่วยทำให้แดชบอร์ดดูสวยงามขึ้น อีกทั้งแผงควบคุมด้านหลังเองก็จะมาเป็นแบบปุ่มกดเยอะๆ ตามสไตล์ Air Manual ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ Air Auto ต้องไปเล่นรุ่นย่อยอื่นที่ไม่ใช่ตระกูล Elite แทน ออปชันนี้จะเรียกว่าก้ำกึ่งกันระหว่างจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ได้อยู่ เพราะว่าที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนั้น มือถือหลายๆรุ่นก็ติดตั้งมาให้พร้อมเลย ในมุมมองของคนบอกว่าจำเป็น มันก็จะจำเป็นที่ว่าเวลาแบตหมดแล้วลืมหยิบที่ชาร์จมา ก็สามารถวางปุ๊บชาร์จได้ปั๊บ แต่อีกมุมมองหนึ่งที่ชาร์จนั้นอาจจะมีกำลังไฟไม่พอทำให้การชาร์จนั้นล่าช้ามากๆ ซึ่ง Staria Elite นั้นจะไม่มีสักรุ่นต่อให้เป็นรุ่น Plus ก็ตาม คุณคิดว่าออปชันนี้จำเป็นหรือไม่ก็มาคุยกันได้เลยนะครับ แม้จะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน แต่หนังที่หุ้มจะถูกลดเกรดกลายเป็นหนังสังเคราะห์แทน ส่วนกระเป๋าด้านหลังเบาะก็ถูกถอดออกไปตามระเบียบ ยังไม่พอครับ การปรับเบาะจากเดิมก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า มารอบนี้ก็จะกลายเป็นปรับมือแทน สิ่งที่ได้เลยก็คือความไวในการปรับ แน่นอนว่าจุดนี้เบาะปรับมือทำได้ดีกว่า แต่ถ้าเป็นเรื่องความละเอียดแล้วก็ยังไงเบาะไฟฟ้าก็ทำได้ดีกว่าแน่นอน แม้ Staria Elite Plus จะมีการติดตั้งระบบเตือนมุมอับมาให้ แต่ก็ได้แค่เตือนเท่านั้น เพราะว่าในรุ่นก่อนหน้านั้นอย่าง Style กับ Premium ก็จะมีระบบช่วยหลบหลีก ที่แม้ว่าคนขับจะไม่สนใจไฟแค่ไหน รถก็จะช่วยหลบสิ่งกีดขวางได้อัตโนมัติ ผิดกับ Staria Elite Plus ที่มีหน้าที่แค่เตือนอย่างเดียว แต่จะชนหรือไม่ก็แล้วแต่คนขับเลย แม้ออปชั่นจะเยอะขึ้น แต่ขุมพลังนั้นยังคงเหมือนเดิม เป็นดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตร Smart Stream กำลังอยู่ที่ 177 แรงม้า แรงบิด 431 นิวตันเมตร มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น ส่วนราคาจำหน่ายเรียกได้ว่าให้ความปลอดภัยครบก็จริง แต่ราคานั้นไม่ถึง 2 ล้านบาท พร้อมกับออปชั่นติดปลายนวมอีกเล็กน้อย เมื่อเทียบกับ Style S แน่นอนว่าออปชั่นก็จะน้อยกว่ากันพอสมควรเลยแหละ อย่างไรก็ตาม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า หลังจากนี้รุ่นเทรนกับรุ่น Style S จะยังอยู่ต่อไปหรือเปล่า เพราะว่าออปชั่นนั้นมันก็ขี่กันเหลือเกิน ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจรถรุ่นนี้ก็ไปดูได้ที่โชว์รูมฮุนไดทั่วประเทศ และคลิปอื่นจะมีความคืบหน้าอะไร เดี๋ยวจะมาว่ากันในภายหลัง ซึ่งระหว่างนี้กดปุ่ม Subscribe ที่ช่องนี้กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ